สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับส่องเลขทะเบียนรถตู้ เปิดเลขทะเบียนรถตู้ที่แอนนา ซื้อมาบริจาคให้เป็นรถกู้ภัยในนามของแตงโมนิดา หลังจากที่ก่อนหน้านี้แอนนาทีวีพูเพื่อนสนิทของทางแตงโมได้โพสต์ข้อความระบุว่าครบ1 เดือนการจากไปของแตงโม แอนนาตั้งใจจะบริจาครถกู้ภัย แต่ด้วยกำลังทรัพย์ไม่มาก ใครที่มีรถกู้ภัยหรือรถพยาบาลพร้อมใช้มือสอง สภาพพร้อมใช้ทักมานะคะ แอนนาอยากจะทำสกรีนเป็นชื่อแตงโม ให้ทุกครั้งที่รถคันนี้วิ่งออกช่วยเหลือใคร ก็จะได้ไม่ลืมชื่อของภัทรธิดา และล่าสุดแอนนาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า รับมอบรถเรียบร้อย พรุ่งนี้จะส่งต่อให้กับกู้ภัย รออีก2 สัปดาห์ที่บ้านโป่ง ไฟไซเรน ร้านนี้คนแนะนำเยอะมาก ขอบคุณเจ้าของรถที่ลดราคาให้เป็นพิเศษมากๆ รถคันนี้จะสกรีนรูปและชื่อของแตงโม ส่วนจะมอบให้หน่วยงานใด ขอปรึกษากันก่อนนะคะ #ไม่มีการรับบริจาคใดๆนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบแฝง โดยรถคันดังกล่าวนั้นเป็นรถตู้ส่วนบุคคลสีขาว ยี่ห้อนิสสัน หมายเลขทะเบียน 1 นหนูคอควาย 2290 กรุงเทพมหานคร โดยเป็นรถมือ 2 ปี 2016 ซึ่งมีผู้ติดต่อเข้ามาขายในราคาพิเศษ หลังจากนี้ไปก็จะได้นำไปปรับปรุงภายในให้เป็นรถกู้ภัยและบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ